คุณหมอครับ คุณหมอครับ เป็นเบาหวาน กินวิตามินอะไรเสริมดีครับ
อาหารเสริมสำหรับคนที่เป็นเบาหวานเนาะหมอแนะนำให้ทาน สาม กลุ่มนี้ กลุ่มที่ หนึ่ง ที่แนะนำที่สุดเลยคือวิตามิน B ในขนาดสูงอาจจะทาน บี ห้าสิบ หรือ บี หนึ่งร้อย ก็ได้ ตัว B ที่สำคัญเนี่ยคือ บี หนึ่ง กับ บี หก วิตามิน B เนี่ยเป็นตัวที่ช่วยป้องกันภาวะแทรกซ้อนของเบาหวานได้ดี เบาหวานเนี่ยเป็นโรคที่มีภาวะแทรกซ้อนหลายอย่างเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางหลอดเลือด หลอดเลือดหัวใจ หลอดเลือดสมอง มีเรื่องของไต หลอดเลือดที่ตาต่างๆ อันที่สองคือวิตามิน ดี คนทุกคนโดยมากขาดวิตามิน ดี อยู่แล้ว แล้วก็วิตามิน ดี มีผลในเรื่องของสุขภาพโดยองค์รวมอย่างมากเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภูมิคุ้มกันเบาหวาน เรื่องของกระดูกต่างๆ เรื่องเบาหวานเนี่ยเกี่ยวยังไงวิตามินดีเนี่ยช่วยสร้างอินซูลิน อินซูลินเอาไว้ทำอะไร อินซูลินเนี่ยไปช่วยลดน้ำตาล แล้วก็ช่วยให้อินซูลินเนี่ยไปลดน้ำตาลได้ดี ก็คือป้องกันการดื้อต่ออินซูลิน การดื้อต่ออินซูลินก็คืออินซูลินเนี่ยมันลดน้ำตาลไม่ค่อยได้ อย่างที่ สาม ก็คือ fish oil fish oil เนี่ยก็คือช่วยลดการอักเสบของร่างกายหรือของในหลอดเลือดต่างๆ เพราะว่าในคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยมีการอักเสบสูงอยู่แล้ว fish oil เนี่ยให้เลือกทาน อี พี เอ เป็นหลัก อี พี เอ อย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปสำหรับคนเป็นเบาหวานเนาะเพราะว่าเราอยากเน้นเรื่องของหลอดเลือดนะครับและนี่ก็คือ สาม อาหารเสริมเนาะสำหรับคนที่เป็นเบาหวานที่หมอแนะนำให้รับประทาน